สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปสัมผัสกับเสน่ห์ของอาหารไทยแท้ๆ วันนี้เราจะมาทำเมนูที่หลายคนหลงรัก และได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งแกง นั่นก็คือแกงมัสมั่นไก่ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มลงมือทำกันนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นหัวใจหลักเลยนะคะ สะโพกไก่ค่ะ กะทิจะแยกเป็นหัวกะทิกับหางกะทินะคะ แกงมัสมั่นค่ะ อันนี้เป็นแบบสำเร็จเลยนะคะ ใบกะวานและลูกกะวานค่ะ หอมใหญ่ค่ะ มันฝรั่งค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก และถั่วลิสงค่ะ เราไปดูขั้นตอนวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกที่สำคัญมากคือการผัดพริกแกงนะคะ เราจะตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ จากนั้นใส่หัวกะทิลงไปเล็กน้อย เพื่อเคี่ยวให้แตกมัน รอเมื่อกะทิเริ่มเดือดและแตกมันแล้วนะคะ เราค่อยใส่พริกแกงมัสมั่นสำเร็จที่เราซื้อมานะคะ ลงไปค่ะ เดี๋ยวรอให้กะทิแตกมันสักครู่หนึ่งนะคะ ตัดมาค่ะ ตอนนี้กะทิแตกมันแล้ว เราก็ใส่พริกแกงมัสมั่นสำเร็จค่ะลงไป หลังจากเราใส่พริกแกงทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เคี่ยวโดยใช้ไฟอ่อนนะคะ ดูที่สีของพริกแกงจะเปลี่ยนไปค่ะ และรอให้เขาเดือดสักแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้พริกแกงของเราก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาปรุงรสกันค่ะ เริ่มด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่ไปประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากใส่น้ำมะขามเปียกแล้ว เราก็จะใส่น้ำปลาลงไปค่ะ น้ำปลาใส่ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ แล้วก็เคี่ยวสักพักหนึ่งนะคะ ให้น้ำตาลปี๊บละลายตัวเข้ากับเครื่องแกงของเรา หลังจากที่น้ำตาลปี๊บละลายดีแล้วนะคะ เราจะเติมหางกะทิลงไปทั้งหมดเลยค่ะ พอเครื่องแกงของเราเดือดดีแล้วนะคะ เราจะใส่สะโพกไก่ที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้น่องไก่ก็ได้นะคะ วันนี้แอดใช้ทั้งหมด 1 กิโลกรัมค่ะ จะได้ไก่ที่เป็นสะโพกนะคะ ทั้งหมด 5 ชิ้นค่ะ ต่อไปเราจะใส่ใบกะวานและลูกกะวานลงไปนะคะ กะวานมีสรรพคุณนะคะ ช่วยเรื่องระบบย่อยอาหาร ช่วยดับกลิ่นปาก มีสารต้านอนุมูลอิสระ และก็ช่วยลดระดับความดันโลหิตด้วยนะคะ ส่วนใบกะวานจะช่วยบำรุงหัวใจและระบบไหลเวียนโลหิต แก้อาการปวดเมื่อย แล้วก็ใช้เป็นยาขับปัสสาวะได้ด้วยนะคะ จากนั้นเราจะปิดฝานะคะ แล้วก็เคี่ยวต่อไป ใช้ไฟอ่อน เคี่ยวไปเรื่อยๆประมาณ 15 นาทีค่ะ หลังจาก 15 นาทีนะคะ เนื้อไก่ก็ใกล้จะสุกค่ะ เราจะมาเติมหัวใจหลักของเราอีกหนึ่งอย่างก็คือมันฝรั่งนะคะ เพราะว่ามันฝรั่งจะสุกยาก ถ้าเราใส่ไปตอนนี้เลย ก็จะสุกพอดีกับเนื้อไก่พอดีนะคะ หลังจากใส่มันฝรั่งแล้ว ก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนี้เราจะปิดฝาและเคี่ยวต่อไปอีกประมาณ 15 นาทีนะคะ หลังจาก 15 นาทีเราค่อยมาดูนะคะว่าไก่ของเราจะเป็นยังไง ผ่านไป 15 นาทีแล้ว ตอนนี้เนื้อไก่ของเราและมันฝรั่งก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เราจะเติมถั่วลิสงคั่วลงไปค่ะ และคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราจะต้มไว้อีกสักพักหนึ่งนะคะ ประมาณ 5 นาทีค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สำหรับเมนูแกงมัสมั่นไก่ ที่เราทำไปพร้อมๆกันในวันนี้ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ กลิ่นหอมๆของเครื่องแกงที่อบอวลไปทั่วครัว รสชาติที่เข้มข้น หวาน มัน เค็ม เปรี้ยว และหอมกลิ่นเครื่องเทศ นี่แหละค่ะคือเสน่ห์ของแกงมัสมั่น หวังว่าเพื่อนๆจะลองเอาสูตรนี้ไปทำตามกันดูนะคะ ถ้าทำแล้วได้ผลเป็นยังไง หรือมีเคล็ดลับอะไรเด็ดๆ ก็อย่าลืมมาแบ่งปันกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้และอยากให้ทำคลิปเมนูอร่อยๆแบบนี้อีก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาทำให้ครัวของคุณสนุกและน่าอร่อยยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ